มาดูกันเพื่อนๆยาถ่ายพยาธิแมวหมาอีเห็น คืออะไร ตามธรรมชาติของมันจะ มันก็จะมียาถ่ายพยาธิของมันในตัวครับทุกคน มันก็จะมี ตามธรรมชาติของมันเพราะว่า ตระกูลสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเขาจะสอนของเขามาโดยสายเลือด ว่าจะกินอะไรดี แบบไหนดีเป็นพืชสมุนไพร สำหรับหมาแมว ตระกูลเดียวกันคืออีเห็น เขาก็จะออกหากินหญ้าใบแคบ ไม่ตอนเช้าก็ตอนค่ำ มันจะเป็นยาถ่ายพยาธิ ชนิดหนึ่งของเขา ที่ ที่เราไม่เคยรู้เลยแต่ถ้าใครเคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว สัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวก็จะรู้ครับว่าทำไมเวลาเราปล่อยหมาออกไปหรือมัน ยังไงมันต้องออกไปหากินหญ้าเพราะอะไร เนี่ย มันก็ หลังจากกินประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาที เขาก็จะขับถ่ายออกมา มีพยาธิตัวตืดพยาธิ พยาธิเส้นได้ ให้เห็นครับ ส่วนใหญ่ ถ้าทาสแมวทาสหมา เขาจะรู้กันเพราะว่า บางฟาร์มที่เขาเลี้ยง เพาะอีเห็นขายหรือเพาะแมวขายหมาขายเนี่ย เขาจะเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าใบแคบ หรือพวกเนเปียก็ได้เนเปียอ่อน แต่คอมมิวนิสต์ไม่ไม่กินนะครับต้องเป็นหญ้าชนิดอื่น มันจะกินไปประมาณสิบนาที หลังจากนั้นมันก็จะขับถ่าย พยาธิออกมา สังเกตดูคือส่วนใหญ่ หนึ่งอาทิตย์อ่ะมันต้องมีในการในการกินหญ้าของมัน ไม่รู้เป็นอะไรมันพอมันกินไปแล้วเนี่ย มันจะมีการขับถ่ายของมันออกมา มันจะเป็นเส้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 นเหมือนเหมือนมันรู้ว่าเอาเข้าไปในลำไส้มันเนี่ยให้ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปไปย่อยไปไปปิ้นลำไส้มันไปขัดอ่ะพูดง่าย เหมือนเราทำโบท็อกลำไส้เราอ่ะ โดยกิน อะไรหลายอย่างเหมือนมนุษย์อ่ะ มนุษย์คนทุกคนเนี่ยทำไมต้องกินผักกิน กินผลไม้เพื่อ เพื่อให้ไปล้างลำไส้ครับลำไส้คนลำไส้สัตว์นะไม่ยาวเท่าคน คนนี่ลำไส้ยาวเท่ากับตัวคนเลยนะครับคนสูงสองเมตรก็ลำไส้ก็เท่ากัน ลำไส้นี่ลำไส้เรานี่เป็นลำไส้ที่ลำไส้คนเป็นลำไส้ที่ใหญ่มากเลยยาว กว่าจะล้างหมด เบ็ดเสร็จเนี่ยแต่ลำไส้สัตว์เนี่ย ตระกูลแมวอีเห็นดูดูมันกินทุกคนเนี่ย มันก็จะกัดกิน ฉีกเป็นชิ้นๆผมเอาใส่ไว้แค่นี้ มันกินไม่เยอะหรอกครับมันก็จะกินประมาณสัก ใบสองใบแค่นั้นเอง เพื่อ เพื่อการขับถ่ายของมันเนี่ย เพราะเพราะผมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้ ผมดูอีกตัวหนึ่งของผม เอาไปปล่อยตอนเช้าเมื่อเช้านี่